สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ พบกับผม เซอร์เวย์วิ่งจร channel นะครับ มาอยู่กับเราตอนนี้ EP สามครับ เหมือนเดิมครับ รถกด งานเละครับ อันนี้เรารออะไรครับ ตอนนี้
ไปยืนให้เท่ๆครับ
อยู่ในกิเต้อีกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
เขาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ครับ
เขากำลังสูบน้ำหาจับขี้ตมเล่นขี้ตมแบบหาปูหาปลาครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ
แล้วนี่เราเราต้องรอเขาไหมครับหรือไง เราต้องรอเขาไหมครับ
มือใส่ผม
พาไปดูหน้างานหน่อย พาไปดูหน้างานหน่อยเป็นไง ฝนตกอีกแล้วครับ
ไม่ได้โบนี่
ตอนนี้คือรออะไรครับตอนนี้
ฝนครับ
ฝน
ฝนตกครับไปครับ
ฝนตกครับ <laughs> ฝนตกอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ ยกแผ่นเหล็ก ยกแผ่นเหล็กให้เซอร์เวย์วางหมุด โอเคครับฝนตกหนักครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ